สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมมีเจ้าอินเวอร์เตอร์ระบบ Modify Wave นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ แต่สงสัยนะครับจะกลัวช่างนะครับมันก็เลยไม่เสียซะงั้นนะครับเช็คดีแล้วต่อโหลดได้ปกติมีไฟออกนะครับเครื่องไม่เสียนะ สรุปนะครับก็ส่งคืนลูกค้าไป นะครับ ลูกน้องก็รื้อมาซะยกบอร์ดออกมาเลยนะครับ ก็นะเช็คแล้วไม่เสียซะงั้นนะ เปิดให้ชมภายในกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะถ้าเป็นระบบ Modify Wave นะครับส่วนมากนะครับเราจะสังเกตว่าเขา นะครับเอา basic พื้นฐานก่อนเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า Inverter ตัวไหนเป็น Modify Wave เป็น Pure Sine นะครับ ถ้าส่วนมากนะเอา basic ก็คือถ้าเป็น Inverter ระบบ Pure Sine Wave เขาก็จะสกินเขียนไว้เลยว่า Inverter ระบบ Pure Sine Wave นะครับแต่ถ้าไม่ได้สกินอะไรบอกอย่างเงี้ยนะครับมีแค่ Solar Power Inverter นะครับ Solar Inverter Power Inverter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นระบบ Modify Wave นะครับ นะถ้าเขาไม่ได้เขียนสัญลักษณ์ไว้เป็นรูปคลื่นทรายอย่างนี้ส่วนมากก็จะเป็น Modify Wave แต่นะครับก็มีเหมือนกันนะครับที่เขียนสัญลักษณ์หลอกมาโดยเฉพาะเครื่องของตระกูลเครื่องอาหมวยนะครับก็เขียนรูปสัญลักษณ์เหมือน Sine Wave มานะครับ บางเครื่องหลอกมากกว่านั้นนะครับเขียนว่า Sine Wave Inverter มาเลยนะครับแต่ด้านในไม่ใช่ก็มีนะครับเราจะสังเกตได้นะครับถ้าไปซื้อที่ร้านนะครับถ้ามีโอกาสได้จับเครื่องเราก็ดูน้ำหนักนะครับความสมเหตุสมผลกับกำลังวัตต์นะครับว่ามันใช่ Pure Sine Wave จริงไหมนะครับน้ำหนักมันโอเคไหมนะครับเพราะว่าเขาคงไม่ให้เราแกะดูไส้ในนะครับดูความสมเหตุสมผลของราคานะครับไม่ใช่ว่า Pure Sine Wave แต่เครื่อง หลายพันวัตต์แต่ราคาพันกว่าบาทอันนี้มันก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับแต่ก็มีนะเดี๋ยวนี้นะครับระบบ Pure Sine Wave เครื่องพันกว่าบาทนะครับเครื่องเล็กๆ Pure Sine Wave พันกว่าบาทนะอันนั้นก็มีเหมือนกันนะครับยังไงก็ ซื้อเครื่องตลาดซื้อเครื่องที่ มีคนใช้ก่อนแล้วน่าเชื่อถือ อันนั้นจะน่าเชื่อถือกว่านะครับถ้าไปสั่งตามเว็บมานะครับอาจจะโดนหลอกนะไม่บางทีอาจจะไม่ใช่ Pure Sine จริงๆนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ได้โดนหลอกอะไรนะแค่มาพูดให้ฟังกันแค่นั้นเองโอเคนะครับเกริ่นซะนานนะครับทีนี้เรามาดูไส้ในกันว่าเครื่อง Modify Wave ไส้ในเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้มีตัว Sine Wave มาเปรียบเทียบให้ชมนะครับเพราะว่าผมเปรียบเทียบไปหลายคลิปแล้วนะครับพอเอามา พูดมันก็จะทำให้คลิปยาวทุกทีเลยนะครับพูดสั้นๆไม่เป็นนะผมนะครับพูดทีไรยาวทุกทีเลย นะ ฟืบนะครับให้ชมกันแบบชัดๆกันเลย นะครับ มันก็จะไม่ได้มีอะไรมากก็เหมือนอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับแตกต่างจากระบบ Pure Sine Wave ตรงที่มันไม่มีแกน filter low pass filter ขาออกนะครับไม่ได้มีระบบฟิลเตอร์อะไรเยอะแยะเลยนะครับมี capa C ตัวเล็กๆนิดเดียวนะครับนะ capa นะครับแล้วก็มีหม้อแปลง6ลูกนะครับอ่ะลืมบอกเครื่องนี้สเปคเท่าไหร่ เครื่องนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ12 โวลต์แต่ไม่ได้บอกกำลังวัตต์มาซะงั้น นะครับมีด้วยหรือ นะครับเครื่องที่ไม่บอกกำลังวัตต์มา ไม่ได้บอกมาจริงๆด้วย นะครับเครื่องนี้ไม่ได้บอกกำลังวัตต์มานะครับนี่เห็นไหม นะเขียนแค่ DC to 220 AC ไม่ได้เขียนกำลังวัตต์มาหรือผมไม่เจอวะ ไม่มีนะครับไม่มีนะโอเค นะครับทีนี้เข้าสู่โหมดของการเดา นะครับ เอามันจะแคบไปนิดนึง นะครับขออนุญาตเอามุมภาพออกก่อนนี่ นะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเขาไม่ได้บอกกำลังวัตต์มา เราก็จะคาดเดากันเอาเองนะครับ ทีนี้ไส้ในกันนะครับมันก็จะมีหม้อแปลงนะครับแล้วก็ชุด rectify นะครับนี่ นะหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแต่ละลูกก็ขับด้วย MOSFET นะครับหม้อแปลง1ลูกขับด้วย MOSFET เท่าที่ดูตอนนี้1 2อ้าวทำไมลูกนี้ มีครึ่งซีก นะครับ1 1ลูก2ลูก3ลูกอ้าวมันไม่ลงตัวนะครับ ไงเป็นงั้น นะครับก็งงอยู่เหมือนกัน นะครับหม้อแปลง3ลูกฝั่งนี้นะครับ1 2 3หม้อแปลง3ลูกมี MOSFET 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หารยังไงวะ นะครับ MOSFET 10ตัว กับหม้อแปลง3ลูก เอาสินะครับ MOSFET 10ตัว หารนะครับ3มันไม่ลงตัวนะเดี๋ยว ยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่าอ๋อ รู้แล้วนะครับไอตัวคู่สุดท้ายมันไม่ใช่ MOSFET มันคือไดโอดนะครับลืมไปว่าเครื่องเอ้าไดโอดอยู่นี่ เอาลืมอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไดโอด rectify มันอยู่นี่นะครับ แล้วชุดนี้มันคืออะไรนะครับ ก็ยังไม่ได้เช็ควงจรและก็ยังไม่ได้ไล่เบอร์นะครับเอาเป็นว่า ผมไม่รู้มันเขียนวงจรมายังไงเอาเป็นว่าหม้อแปลงก็โดนขับด้วยนะครับ MOSFET นะครับขับด้วย MOSFET ออกมานะครับไฟออกมาก็จะ rectify ด้วย ไดโอดพวกนี้นะครับนะแล้วก็ มี capa 400 โวลต์อยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ กรองไฟให้มันนิ่งนะครับให้มันเป็น DC ที่สมบูรณ์แบบก็คือวงจร rectify นั่นแหละ bridge rectify นะครับ ทีนี้นะครับหม้อแปลงแต่ละลูกเขาก็จะมา อนุกรมไฟกัน boost ขึ้นทีละตัวทีละตัวนะครับ หม้อแปลงนะครับทุกลูกส่วนมากจะอนุกรมกันนะครับแต่ชุดนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอนุกรม2แล้วก็มาขนานหรือเปล่าเพราะว่า มีชุด rectify ถึง3ชุด1 2 3นะครับเดาว่าน่าจะเป็นลักษณะของการมีทั้งผสมนะครับมีทั้งขนานและก็อนุกรม 2 ลูกถ้าเราไม่ผิดอนุกรม2แล้วก็มาขนานกัน3ชุดนะครับทำให้ไฟออกมาราวๆ200 กว่านะครับ200 กว่าโวลต์นะ ระบบนะครับอินเวอร์เตอร์ที่เป็น Modify Wave นะครับไฟ DC ที่ boost ตรงเนี้ยไฟ DC High Volt ที่เขาเรียกกันเนี่ยมันจะออกมาแค่200 กว่าโวลต์นะครับไม่เหมือน อินเวอร์เตอร์ระบบ pure sine นะ pure sine มันจะมี300 กว่าเกือบ 400 โวลต์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น นะครับใครที่บอกว่าเอาอินเวอร์เตอร์ระบบ Modify Wave ไปโมให้เป็น Pure Sine Wave มันทำไม่ได้นะครับ นะมันทำไม่ได้ถ้าจะทำได้คุณต้องพันหม้อแปลงใหม่นะครับหรือจัดหม้อแปลงใหม่นะครับถ้าจะทำขนาดนั้นก็ไปซื้อ ก็ไปซื้ออินเวอร์เตอร์ระบบ Pure Sine Wave ทีเดียวเลยไม่ต้องมาโมนะครับมันโมไม่ได้ใช้คำว่าโมไม่คุ้มแล้วกันนะครับต้องเปลี่ยน การจัดวงจรต่างๆต้องเปลี่ยนหม้อแปลงพันใหม่นะครับหม้อแปลงพันใหม่อุปกรณ์ MOSFET อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ IGBT ต้องเปลี่ยนใหม่ให้ทนแรงดันได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็วงจร PWM SPWM ต่างๆต้องแก้ใหม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมือนซื้อเครื่องใหม่ไปแล้วนะครับถ้าเท่าที่พูดมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นระบบ Inverter Modify Wave คงไม่มีใครที่จะโมเอาไปดัดแปลงโมเป็น pure sine นะยกเว้นแต่ว่าจะทำเพื่อความสนุกเพื่อการทดลองเพื่อการเรียนรู้เฉยๆอันนั้นทำได้แต่ถ้าทำจริงๆแล้วคงจะไม่มีใครทำกันนะครับเพราะว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะครับเหมือน จะ ไปโมอะไรโมปิกอัพให้ ขนของได้เหมือนรถ10ล้อเรามันคนละเรื่องเลยนะครับคนละเรื่องนะครับ เหมือนจะเปลี่ยนเครื่องดีเซลให้เป็นเบนซินนะครับมันจะคุ้มไหมก็ลองคิดดูนะโอเค ทีนี้ อะไรกันต่อนะ หลังจาก rectify ออกมาแล้วไฟตรงนี้จะ 200 กว่าๆเกือบถึง 300 โวลต์ก็จะส่งไปเข้าต่อ IGBT นะครับ IGBT หรือ MOSFET ก็แล้วแต่เบอร์นั้นๆนะครับ จากนั้น MOSFET หรือ IGBT ก็ขับต่อเป็น output แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ระบบ Inverter Modify Wave ทีนี้นะครับ หลายคนนะครับคง อาจจะรู้แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าระบบ Modify Wave ระบบ Sine Wave มันแตกต่างกันยังไงนะครับ การใช้งานแตกต่างกันยังไงนะบางคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะ ก็เวลาไปซื้ออินเวอร์เตอร์ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันมี 2 ระบบนะครับ วันนั้นผมไปที่ ร้านแห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้ยินมีลูกค้ามาสอบถามกับคนขายซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับ บางคนนะครับก็ยังไม่รู้เลยว่ามันมี 2 ระบบมันเป็นยังไง Modify Wave กับ Sine Wave Pure Sine Wave มันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อธิบายต่อในคลิปนี้ให้มันจบในคลิปเดียวเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูคลื่นกันก่อนนะครับ อันบนนะครับจะเป็น Pure Sine Wave ที่เขาเรียกกันนะครับคลื่นมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับนี่ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถนัดซ้ายลายมือไม่มีคำว่าสวยเลย ทีนี้นะครับ Pure Sine Wave จะเป็นเหมือนคลื่นทะเลเหมือนด้านบนนะครับ ทีนี้ Modify Wave มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ใช่คลื่น ที่สมบูรณ์แบบ นะครับ มันจะเหมือนจะพยายาม เลียนแบบนะครับ จะพยายามเลียนแบบคลื่น sine wave ให้ได้มากที่สุด แต่นะครับมันก็ยังไงก็ ยังไม่ใช่อยู่ดี นะครับ วาดไม่สวยขออภัยนะ แต่คร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้เห็นไหม นะครับ มันจะพยายามเลียนแบบคลื่นด้านบนเห็นไหมครับ แต่มันไม่ใช่เห็นไหมมัน จะเป็นสัญญาณที่เรียกว่ายังกึ่งๆเป็นสัญญาณ square wave อยู่นะครับ มันเป็นคลื่นสี่เหลี่ยม มันไม่ใช่เป็น sine wave แบบโค้งๆนะครับ การไฟฟ้าไฟบ้านเรานะครับ จะเป็นระบบ pure sine wave ก็คือคลื่นแบบด้านบนตรงนี้นะครับนะ คลื่นแบบนี้ก็คือคลื่นไฟบ้านเราปกติ เพราะฉะนั้นแล้ว Inverter Pure Sine Wave จะเหมือนกับการไฟฟ้าบ้านเราทุกประการนะครับ ยกเว้นกำลังวัตต์นะครับ เราจะใช้กี่วัตต์เราก็เลือกรุ่นนั้นๆไปนะครับ แต่สัญญาณที่ออกมานะครับ มันเหมือนกันนะครับ 220 โวลต์ A นะครับ C 50 หรือถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ ก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกบางรุ่นมีให้ปรับได้ถึง 60 เฮิรตซ์แต่ก็ใช้ได้หมดนะครับ ทั้ง 50 เฮิรตซ์ 60 เฮิรตซ์นะครับ ก็มันจะเหมือนการไฟฟ้าทุกอย่าง แต่ด้านล่างนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ 20 โวลต์ AC นะครับ 50 เฮิรตซ์เหมือนกัน นะครับ เป็น 50 เฮิรตซ์เหมือนกันแต่นะครับ 50 เฮิรตซ์แบบ ไม่ใช่ pure sine นะครับ 50 เฮิรตซ์แบบ square wave ไม่ใช่ pure sine wave นะครับไม่ใช่ sine wave อันนี้เขาเรียกว่า sine wave นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าที่จริงมันจะกึ่งๆเป็น square wave square wave ก็คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย จึ๊กจึ๊ก นี่เกือบจบไม่ลง นะครับ square wave มันก็คือจะเป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้นะครับมันจะไม่ได้สี่เหลี่ยมตรงๆนะครับถ้าสี่เหลี่ยมตรงๆไปเลยมันอาจจะใช้งานไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีหักมุมนิดหน่อยนะครับพยายามเลียนแบบคลื่นด้านบนให้มากที่สุดนะครับเห็นไหม นะครับมันไม่ใช่ระบบ pure sine wave เพราะฉะนั้นต้นทุนนะครับมันจะถูกนะครับถูกกว่าระบบ Inverter ที่เป็น pure sine wave นะครับ เราจึงเห็นได้ว่านะครับ Inverter ระบบ pure sine wave เนี่ย จะมีราคาแพงกว่า Modify Wave ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่มามันไม่เหมือนกันนะครับเกรดอุปกรณ์ต้องสูงขึ้นแรงดันต้องทำมันต้องทำงานที่แรงดันสูงขึ้นมีบอร์ด control บอร์ด EGS บอร์ด SPWM อะไรก็แล้วแต่นะครับ นะสัญญาณมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ Modify Wave อันนี้ Pure Sine Wave นะครับนะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อสัญญาณมันไม่เหมือนกันนะครับ ถามว่าใช้อะไรได้บ้างอันไหนใช้อะไรได้บ้างล่ะทีนี้ Pure Sine Wave ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่ามันใช้งานได้ทุกอย่างนะครับแล้วแต่กำลังวัตต์นะครับขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์ใช้งานได้ทุกอย่างหมายความว่าไม่เกินกำลังวัตต์ของตัวเครื่องนะครับคุณใช้ไปเลยนะครับทีนี้ระบบ Modify Wave นี่แหละที่มีปัญหานะครับเราจะใช้กับอะไรนะครับและไม่ควรที่จะใช้กับอะไรนะครับอย่างที่บอกนะครับรูปคลื่นมันไม่ได้เป็น Pure Sine Wave แบบสมบูรณ์แบบมันยังเป็นระบบ Square Wave กึ่งๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นขดลวดเหนี่ยวนำจะมีปัญหานะครับขดลวด ไม่ใช่ขดลวดเหนี่ยวนำสิต้องเรียกว่าขดลวดแกนแม่เหล็กขดลวดแม่เหล็กอะไรพวกนี้นะครับแม่เหล็กไฟฟ้านะครับพวกนี้จะมีปัญหานะครับอาทิเช่นมอเตอร์นะครับมอเตอร์ทุกอย่างเลยที่เป็น ระบบขดลวดเหนี่ยวนำเป็น induction motor นะครับมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่านนะครับพวกนี้จะมีปัญหาอย่างเช่นพัดลม ตู้เย็น คอมเพรสเซอร์แอร์อะไรพวกนี้นะครับจะมีปัญหานะครับใช้แล้วมันจะมีเสียงครางอยู่ด้านในนะครับเสียงร้องเสียงครางแล้วพัดลมก็จะหมุนไม่เต็มที่ ขดลวดหรือว่าแกนลวดก็จะมีความร้อนสูงสุดท้ายแล้วขดลวดก็จะเสียก็จะไหม้นะครับแล้วก็ จะส่งผลกับอินเวอร์เตอร์อาจจะพังไปด้วยเลยนะครับ อีกอย่างเอาไปใช้กับพวก หัวแรงอย่างเงี้ยนะครับหัวแรงที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยนะครับจะเป็นหัวแรง2จังหวะแบบนี้หรือหัวแรงแช่ก็แล้วแต่ประมาณ100วัตต์150วัตต์อย่างเงี้ยนะครับหัวแรงพังนะครับอย่าใช้นะเพราะว่าผมเคยแต่ก่อนนะครับนานแล้วแหละเป็น10ปีใช้ Inverter ใหม่ๆนะครับก็ระบบ Modify Wave มาใช้หัวแรงพังไปไม่รู้กี่ตัวนะครับก็ระบบมันน่าจะเป็นเพราะคลื่นมันนี่แหละนะครับมันไม่เสถียรทำให้ขดลวดมันมีปัญหานะครับแต่นะครับอุปกรณ์ความร้อนอย่างอื่นนะครับอย่างเช่นเตา กาน้ำร้อนเครื่อง หม้อหุงข้าวอย่างนี้ใช้งานได้นะครับกับระบบ Modify Wave ใช้งานได้นะกับพวกขดลวดความร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นกาน้ำร้อน หม้อหุงข้าวเตารีดนะครับถ้ากำลังวัตต์ถึงนะครับถ้า Inverter ตัวนั้นๆกำลังวัตต์ถึงมันใช้งานได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปใช้กับพัดลม แอร์นะครับตู้เย็นนะครับพวกนี้แล้วก็อะไรที่เป็นพวกเครื่องเสียงนะครับที่ยังใช้ระบบหม้อแปลงอยู่นะครับไม่รวมเครื่องเสียงที่เป็นระบบ switching นะเครื่องเสียงที่ยังใช้ภาคจ่ายไฟเป็นหม้อแปลงอยู่เอา Inverter ที่เป็น Modify Wave ไปใช้มันจะมีปัญหานะครับมันเปิดใช้งานได้แต่มันจะมีเสียงคลื่นแทรกเข้าไปในลำโพงมันจะมีเสียงแตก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 หรือว่าเสียงความถี่เสียงจี่เสียงฮัมอะไรก็แล้วแต่มันจะเข้าไปในเครื่องเสียงด้วยแล้วก็จะส่งผ่านส่งต่อไปออกที่ลำโพงได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วมันใช้ในงานได้บางอย่างหลอดไฟนะครับนะหลอดไฟ ที่ชาร์จมือถือ สว่านหินเจียพวกนี้ใช้ได้นะครับเนื่องจากสว่านหินเจียมันเป็นมอเตอร์ ที่ใช้แปลงถ่านนะครับมันเป็นกึ่งๆเป็น DC ด้วยซ้ำนะครับมันเป็นมอเตอร์ที่ไม่ได้เป็น induction นะครับมันเป็นมอเตอร์รอบสูงใช้แปลงถ่านพวกนี้นะครับใช้ได้นะมอเตอร์สว่านหินเจียเครื่องตัดเหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้ใช้ได้หลอดไฟสบายนะครับชาร์จมือถือสบายชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับ ทีวีอาจจะมีปัญหาทีวีอาจจะมีเส้นตึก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 หรือเส้นอะไรก็แล้วแต่รบกวนนะครับถ้าเป็นทีวีจอแก้วแต่ถ้าเป็น LCD TV ผมไม่แน่ใจว่ามีอยู่ไหมนะครับเพราะเนื่องจาก LCD TV ระบบ ภาคจ่ายไฟมันเป็นระบบ switching นะครับ พวกนี้นะครับเอาไปใช้กับระบบภาคจ่ายไฟ switching จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าเอาไปใช้กับทีวีที่เป็น LCD ต้องลองอีกทีหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีอาการ เป็นเส้นกระตุกเหมือนทีวีจอแก้วอยู่หรือเปล่านะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ Inverter ระบบ Modify Wave หรือใครที่กำลังจะไปซื้อ Inverter คุณต้องดูดีๆว่าจะเอาไปใช้กับอะไรบ้างนะครับถ้ามีงบก็ไปซื้อ Inverter ระบบ Pure Sine Wave ทีเดียวเลยนะครับมันจะใช้ได้ทุกอย่างนะครับทุกอย่างที่ไม่เกินกำลังวัตต์ของเครื่องเรานะครับเนื่อง อีกอย่างนะครับทุกวันนี้ Inverter Pure Sine Wave มีให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อแล้วก็ ราคาถูกลงมากนะครับถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับแค่ได้ยิน Pure Sine Wave นี่ก็โอ้ราคาสูงหูฉี่แล้วนะครับ SUOER TBE นะครับเมื่อก่อนแพงมากนะครับ ตั้งแต่ยังไม่มี TBE ด้วยซ้ำนะ ก็เครื่องละหลายหมื่นนะครับเครื่องละเป็นหมื่นอัพนะครับถ้าเป็นกำลังวัตต์สูงๆที่เป็น Pure Sine Wave นะ คงไม่แน่ใจนะว่าจะมีใครซื้อ Inverter Pure Sine Inverter Modify Wave มาใช้นะทุกวันนี้นะครับเครื่องนี้ก็น่าจะซื้อมานานแล้วแหละลูกค้าบอกนะครับซื้อมานานพอดีว่าเครื่องใหญ่พังก็เลยเอาเครื่องนี้มาใช้แต่บอกว่าใช้แล้วนะครับใช้งานไม่ได้ส่งมาซ่อมนะครับมันกลัวช่างนะครับมันก็เลยใช้งานได้ซะงั้นนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับหากสงสัยอะไรนะครับ inbox หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับอาจจะไม่ได้ตอบทันทีทันใดแต่ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับทั้งในไลน์ในแชทด้วยนะครับบางทีตอบช้าหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับงานค่อนข้างยุ่งแล้วก็แต่ถึงตอบช้าก็จะไล่ตอบให้ครบกันทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากผมพูดไปนะครับแล้วขาดตกบกพร่องตรงไหนข้อมูลตรงไหนขาดหายไปยังไงก็ขออภัยนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีสคริปต์พูดสดนะครับถ่ายสดกันแบบนี้เลยไม่ได้ตัดต่อด้วยคลิปนี้นะครับก็ลงเลยนะครับพูดเสร็จก็ อัพลง YouTube เลยเพราะฉะนั้นยังไงเนื้อหาบางส่วนอาจจะขาดหายไปไม่ได้พูดถึงยังไงก็ขออภัยนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับมีอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ